เขาสิมักเฮ็ดจั่งใดเขาก็มักแต่เขาสิบ่มักเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก
แม่น
ถ้าเขาจะรักเอือบแค่ไหนเขาก็รัก
จากเขาจะมาเขาบอกอันลงผิวเขาก็มาคือเก่า
ถอดจากโมงนี่
พร้อมทอด
นี่จะอาบน้ำก่อนเดินทาง
อาบอยุติโอ้เสียดายแป้งให้
เอาบ่เป็นตาได้อาบง่ายแท้
อยู่ได้เป็นเดือนบ่ได้นี่
อุ้ยมันบ่ได้อยู่ได้เป็นเดือนแล้วฝนตกข่อยย้านแล้วฝนมื้อนั้นว่าสิลงผิวอันใส่ชุดสีม่วงแม่นว่าสิลงผิวใส่สี
ไปยังฝนตกคือเป็นลุกลี้ลุกล่นคือเป็นอยากแล่นลงเวที
กลัวกลัวฝนน้อง
แบบเรียนลงเวที
ถาม
มานะกลัว
ตัวเนาะ
ก่อน
ฝน
ว่าสิลาเต้นแล้วตัวมื้อใดอะฝนตกนี่
มันเป็น ถือฝนมันก็ถือกองไฟฝนทีเดียวนี้
แม
รู้แล้วหัวก็สิบ่ขึ้นอย่าฝ่าต้องไรเด้อแป้งข่อยสิออกมานะ
่น เอออีหลีเนี่ยมันคือความจริง
<laughs>
นี่แหละมานะเพชรบ้านแพง
ก็ว่าอีหลีเนาะ
บ่แม่น
ถึง
เมคอัพ
หยังน่าเจ้าของก็เคย
เหงื่อมันก็ยังเปื่อยออกเลย
แต่ว่าอันดีในคุ้งเฮานี่
เป็นนะ
ฉันบอกว่าอย่าเอาสีขาวมาทาแต้มทับกับสีชมพูมันคือดากลิง
บ่ค่อยอัน ตรงไหนตรงใด ตรงใดสีชมพู
ถ้าให้มันเป็นละเลี่ยมละเลี่ยม
อันนี้เหรอนี่เหรอตรงนี้เหรอ
ไปซื้อของเงินเข้มเข้มเอมาใส่
สถานีนะ
สีมันจังนวลแต่ว่าคิ้วได้คิ้วพานสร้างให้พานแต่คิ้ว
ตามไม่ได้เหรอ
กรีดตาพอนะแมทนี้แมทเดียว
อันข้างล่างนี้ไม่ต้องใส่แล้วใส่ไม่นี่ข้างล่างนี้
แมทนาหาบ คาสิกรีดปานนี่ก็ไปเต้นคู่กับพี่หอม หนู
เชื่อเพราะว่า นี่เก่งแต่กีตาช่วงนี้ได้ตีบลาย
เออเอากรีด
คนที่เขากรีดสวยก็สวยคนที่เขากรีดไม่สวยมันก็เป็นตีนกาใส่บอ
เออ
ก็มันจีนกาแล้วกว่า
บ่ได้ทิปจักบาทมื้อนี้
ยิ้มมึงกันนะนั่น
ร้องเพลงจั่งใดบ่ได้
แต่ว่า องค์รวมก็สวยนั่นแหละโอ้ยเอือบหลายปานนี้บ่งามสิบางไหนเนาะ
เขาเน้นแนมไก่เขาเน้นแนม
เน้นยังก็
นี่
ไก่
อันนี้สวยกว่า
คน
สวย
กลัว
มาไป
กว่า
เอา
สวยกลัว
บ่
ห้องน้ำเตะ
มือนี่ให้สวยกว่าอยู่มือนี้ให้
บ่คนไปไสเจมส์
ห้อง
กว้างไงกว่า
เออ <laughs> เขาม่งตี
เขามงกว่า
เออ
เพิ่นว่าเสียอันนี้สิเอาของเฮาเด้หนูก็เลยบอกว่าให้เอา
อันนี้คลิปบอมกับแบม
มันคือเป็นมืดๆ
มาซุมื้อนั้นรวมกันแล้วก็มาแลกกันกับของหนู
อยู่ทางไหน
กินน้อยจะกินนานนะ
เบิ่งเพิ่นหาบลงเวทีมือละกระ
น้องมานะ
หน่อยหน่อย
บุง
เอา
เพิ่นว่าหน่อย
กินน้อยจะกินนานเอาไหมน้องมานะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไง
เขาว่ามันหน่อย อันเอามาให้หนูก็ได้เด้อค่ะหนู
สร้างคัก
บ่
จังว่ามัน
โพด
น้อยบ่น้อย
หลาย
ไม่เขาพูดแบบกินน้อยจะกินนานๆไงกินทีละนิดทีละนิด
อืม
มือ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องมานะเนาะ
ท็อปเจริญเหรอหน่อย
ที่เมตตาน้องมานะให้น้องมานะสามีก็ให้กลับขึ้นไปแล้วเกาน้องเอื่อยเนาะ
เนียนใส่คอนแทคน้ำติน
ใส่คอนแทคนะบ่ใส่บ่ได้ดิ มันเสียบตาอยู่ดิ
เอาไปดังสันเอามาให้สิให้คืนหลายกว่าเก่าบ่
เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้น้ำกระเซ็ตเพิ่นจะ
เอาเตียนึกว่าเอาให้
มื้อหน้าสิได้ถือมาให้ว่า
ได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
นึกว่าสิเอาคืนให้นั่นนะ
มื้อหน้าสิได้เอามาให้
สิไปเอาพวกนั้นมาให้เลย
เพื่อได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
น้อง น้องมานะก็คืนความสุขให้พี่น้องกับพี่น้อง FC
โอ้
ขึ้นถึงเวทีน้องมานะยิงแขวรถยิง
ยิ้มสยามสยามเมืองยิ้ม
ยิ้มสยามโลดสยามเมืองยิ้มโลด เรียกความสุข
นั่น
ถึงอมทุกข์อมยากไป
สรุปมาแรกถ่ายรูปบ่นี่
บ่ได้เลย อะไรนะ
ตอนกลางคืนนี้ถ่ายรูปไหม
เราจะใส่ชุดสีอะไร
เบิ่งก่อนว่ารับเรื่องอย่างรับเรื่องสังฉากเดียวฉันบ่อยากแต่งหลายปานใดว่าเปลืองแป้ง
ถ้าลำจำปาเขาสิใส่ชุดสีหยัง
บ่ลงผิวเด้ คันออกฉากเดียวนี่บ่ลงผิวเด้อ
เขาสิใส่ชุดสีหยังจำปา
แดงก่อน
ชุดสีแดง
ใส่เขียวมินบ่ได้มันสิซ้ำเขา
ทำไผ
ทำพระเอกใหม่
แล้วเขาจะใส่สีแดงครับ มีสีอย่างอีก
แล้วไปร้อยถอดก้อนฉันอีกคือมือนั่นเด้อ
บ่ลอยบ่ลอย
กูยืนทาว่าสัน
บ่ลอย
นัดกันแล้ว
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับ
ปากก็สวย
ครับ
โอเคครับ
ลิปสติกเด้องานกรุงเทพ
เขาทาปากสีแดงใส่สูทสีแดง ทาปากสีแดงนะ
ฉันก็ทาปากแดงนะแต่ว่าแดงละเรื่อเรื่อ
แต่งโทนเดียวกัน
ปิดคลิปฝากในเด้อพี่น้องนี่ล่ะมานะเพชรเบิงกุยโอ้มานะเพชรบันแพงนี่ล่ะตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริงจะเป็นเขือบเป็นเขือบเป็นเอือบแป้งพร้อมทอดถ้าผู้ใดไปพ่อตัวจริงจะบ่ได้เอือบแป้งแปลว่าตัวปลอม
เอา
ตัวกอบ
ตัวกอบเหรอ
แปลว่าตัวกรอบ
อันนั้นบอกว่านู่น
วิ
<laughs>
ธีพิสูจน์คือเอาซ้อนมาขูดออก
ง่วง
มันบ่ออกเด
คันขูดแล้วมันบ่ออกถ้าขูดแล้วมันบ่ออกแสดงว่าตัวจริง
ไม่ถือน้ำมาก็แล้วกัน ออกเลย
หรือว่ากันเอาสายยางมาสีดเพื่อสิเล่นหนี้เองคันเพื่อเล่นหนี้แสดงว่าแมน
เวลาเขาล้างมันบ่ออกง่ายเด้แต่ว่าเวลาฝนตกลงมาน่ะมันเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลย
เออ
แมน
เด้
แม่น
มันเป็นด่าง
แล้วพี่เขาก็แต่งหน้าขึ้นไฟอยู่นั่น
ใช่บอมแบมแต่งหน้า
ขึ้นไฟตัว
พี่บอมพี่แบมแต่ง
สวย
สวยอยู่
หน้าขึ้นไฟสวยดู
ยิ่งใส่สีขาวอยากตัดชุดเพชรสีขาวแล้วเห็นเขาใส่แล้วคืองามแต่ผู้พี่แบงค์
อีหยังสิตัดแล้วสิตัดสีขาว
เพื่อนใส่ถุงมือเด้
พี่ก็จะตัดสีขาวเหมือนกัน
เอาบอกตัดคู่กัน
ตัดคู่กัน
โอเคนะครับผมจะไปอาบน้ำแล้ว
จอยใส่
โอเคครับบ๊ายบ
โอเคนะครับ
เพื่อนใส่ถุงมือแต่ว่าบ่ใส่เพราะว่ากาแพง
าย กลับบ้านดีๆนะ
นั่งบ่ได้
โอ้ คือล่นแท้
ไปแม่
ไป
เดี๋ยวสามคลิปจะเดี๋ยว3 นาทีกับไทย
บอกกดขึ้นนานมากแท้ นั่นเดี๋ยวมันไปยืนเฮ็ดหยังอยู่นั่น
ผู้ใด
ถ่ายคลิปอยู่ เกิดมาได้หำเอ้ย อีหยังมัดอยู่เทิงอันนั้นมันคือศพแท้ <laughs> เทิงหลังรถนั่นน่ะ <laughs> ว่ามันมัดศพไว้หลังรถ
เตรียมแล้วแลนเฝ้าแลน ดวนดวน
ไปขึ้นรถ
พี่จูในบอกว่าจะมาถ่ายผมร้องเพลง
โอ้นัดกับเด็กหน่อยไว้บักหลายคนหนึ่ง อีกแล้วบ่
เอาคือขึ้นรถแล้วลงไปบอกกับเขาเสย
<laughs> อีกก็นะ
เด็กสาวเพลงอันนั้นเนี้ย
ใส่ว่าสิไปเหรอ
เด็กสาวเพลงอันนั้น
เช็คซาวเพลงอะไร
ก็เลยสิได้อีกคลิปบ่
เด็กสาวอันนั้นเนี้ยเพลงอย่าง
<laughs>
ก็เลยสิได้อีกคลิป
เรื่องคือเพลง
เพลงอะไรไหนพูด
สุดแท้แต่ดวง
โอ้ตั้งซื้อแล้ววะ
ไม่ใช่เพลงนั้นอันนั้นคือเพลงหนึ่งเขาแต่เราเจ๊ก้าวกับเราเพลงเปิดตัวเขาคอยตัวแต่สาวเขาลองเพลงอันนี้ไอ้ฟังเน่พอถึงเวทีต่อจากโลกให้เจ้าฟังตัว
โอ้ อย่าไปรถมารถมา
ระวังรถครับ
โอ้ มีว่าแต่ข้าไปเฮา
แม่เพื่อน
<laughs>
ร้องเอาเพลงอันมานักวอดแฟนน่ะฟังแน่นะหาพี่น้องคนอยากฟังไว้จากตัว
แต่ว่าผมมีความพยายามบัด <laughs> จะอยากจะขึ้นนั้นบ่ได้ไกลเลยนี่ครับ
ก็ได้ลอง น้องมานาจะมาร้องเพลงครับวันนี้พ่อแม่หลานน้องโก้โก้โก้
บักไกลหนึงแต่ว่าซูมเอา
โอ
น้องฟังมาดูพี่น้องว่าชีวิตน้องมานาสิเป็นจังใดเห็นน้องร้องออมๆอยู่หลัง
้
เหมือนฟีลแอบถ่าย
เวที
โอเคโอเค
นี่ว่าเตรียมกันแล้วเลยนี่
โอเคโอเคโอเคเตรียมกันแล้ว
เขาบอกครูปอไว้แล้วครูปอว่าตอนเย็นขึ้นไปเช็คซาวด์ครูปอว่า
นี่ คือพออยู่กับบอกอยู่กับพ่อกันพ่อว่าเลยเรื่องละว่าซั่นเออบัดนี้พอดีมื้อสันที่สิงานว่ามื้อนี้ล่ะพ่อบ่ได้เดี๋ยวตัวคอยเลยเด้อตายตัวมื้อนี้พอดีพี่ไม่สบายแล้วผมก็
วันแรกมันกัน ตื่นอันนี้ว่าถึงนอนไม่เต็มอิ่มหัวเลยอันนี้คือไปแล้วก็ เอาอยู่
เข้าในวงการมา ถ้าถือว่านับเป็นเข้า
1 ปี
1 ปีเดือน ยังไม่ถึงเดือน รู้สึกยังไงบ้าง
เขาดีลลับอะไรกัน
ไม่ที่เรามาอยู่ในสาวน้อยมัน
ออกแห้งแหน่บ่ได้ยินนำ
เธอจะมีอะไรจะพูด
<chuckles>
มีอะไรที่จะพูดใช่ไหมครับ ผมกับบอกเจอว่ารู้สึก ความรู้สึกนะก็คือ มันดีใจมันตื้นตันใจมันไม่สามารถที่จะพูดเป็นคำออกมาได้เนาะพวกเก่งเนาะภาษาบ้านๆคือแบบเอ้า ก็เลยมายืนที่นี่แล้วเราเคยเป็นคนดู แต่วันนี้เรามาเป็นคนแสดงให้พี่น้องในเบิงในมายืนบนที่ทรงเกียรติ มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจแหละ อ๋อเขามาแล้ว มีพี่ๆมีเพื่อนเพื่อนพี่ๆแดนเซอร์พี่ๆนักร้องหักเข้าหอมไม่ใช่แต่เสียงดี ก็คือว่าที่มีคนหักเข้าปานนี้ มันบอก แต่ว่าน้องมาลาจะเป็นคนที่ไม่มีเรื่องกับใคร
ดีแล้วมานะ
แล้ว
เราไม่มีเรื่องกับใครดีที่สุด
ความรู้สึกไงที่เรามาอยู่ในวงการมาเพราะผู้หญิงนะ
อยู่เป็นพี่เป็นน้อง <chuckles>
มาก่อนมานานใช่ไหม
อยู่เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ
อยากเอิดอ้ายว่าลายใจ
<chuckles>
เดี๋ยวมานี่น้องแบ็ค
อะไรอ่ะ
อะไรน้องแบ็คมานี่
เออ เออหยุดน้ำหยุดน้ำเออเออ
เราจะใช้ปีนกเก็บกระสุนตุลา
ไปจอดอยู่ใส่ต้นโพพี่ จอดอยู่ใส่ต้นโพ แล้วจะซุ่มอะไรกันนะ
ซูมพี่ซูมเอา